เมื่อศตวรรษที่ สิบหก เริ่มต้นขึ้น จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า จักรวรรดินี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาณาจักรอันกว้างใหญ่ที่มีแคว้นต่างๆอยู่ในอาณัติแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งในหลายด้าน ทั้งในเรื่องศาสนาและการเมือง ความพยายามในการรักษาความเป็นเอกภาพภายในจักรวรรดิท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสิ่งท้าทายที่สำคัญที่สุดสำหรับจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ในฐานะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพระองค์ต้องเผชิญกับการปฏิรูปศาสนาที่เริ่มก่อตัวขึ้นในดินแดนเยอรมนีและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วภายใต้การนำของมาร์ตินลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมัน ผู้มีแนวความคิดปฏิรูปศาสนาเพื่อขจัดการทุจริตและความเสื่อมทรามในศาสนจักรแคทอลิก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้เสนอตอน จักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า กับภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่ หลังจากที่จักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ขึ้นครองบัลลังก์อย่างเป็นทางการนะครับ จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเผชิญกับกระแสการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหน้าประวัติศาสตร์ นั่นก็คือการปฏิรูปศาสนาคริสต์ที่เริ่มต้นขึ้นในเยอรมนีภายใต้การนำของมาร์ตินลูเทอร์นั่นเอง ซึ่งมาร์ตินลูเทอร์ก็คือนักบวชชาวเยอรมันจากแคว้นแซกโซนีผู้จุดประกายและเป็นผู้นำการปฏิรูปที่ได้เริ่มต้นขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อมาร์ตินลูเทอร์ได้เผยแพร่ข้อปัญหา เก้าสิบห้า ข้อ หรือที่เรียกกันว่า เก้าสิบห้า Thesis ที่วิพากษ์วิจารณ์นโยบายการขายใบไถ่บาปของศาสนจักรโรมันคาทอลิก ซึ่งผู้มีเงินเนี่ยก็สามารถไปซื้อใบไถ่บาปเพื่อล้างบาปได้ง่ายๆแบบนั้นเลย ซึ่งแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต่อคนทั่วๆไปครับ และก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวคริสต์จำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยอรมนี ผู้คนส่วนใหญ่ต้องทุกข์ทนจากการกดขี่ทางศาสนา บวกกับภาษีที่สูงขึ้นเพื่อเอาไปสนับสนุนการใช้จ่ายที่ฟุ้งเฟ้อของศาสนาจักรในกรุงโรม จักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ทราบถึงการปฏิรูปที่เกิดขึ้น และก็มองว่ามาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของจักรวรรดินะครับ เนื่องจากการปฏิรูปนี้ไม่เพียงแต่ท้าทายอำนาจของศาสนาจักรโรมันแคทอลิกแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลุกระดมให้เกิดความไม่สงบในหมู่ชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของจักรวรรดิ มาร์ตินลูเทอร์และผู้สนับสนุนของเขาเนี่ยก็เชื่อว่าการตีความพระคัมภีร์ควรเป็นสิทธิ์ของปัจเจกบุคคลไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการตีความของบรรดานักบวชในกรุงโรมซึ่งเป็นแนวคิดที่ขัดแย้งกับระบบศาสนาจักรอย่างชัดเจน เพื่อระงับความวุ่นวายนะครับจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าตัดสินใจเรียกประชุมสภาที่เมืองสวอมหรือว่า Diet of Worms ขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยได้เชิญมาร์ตินลูเทอร์มาชี้แจงข้อกล่าวหาและคำสอนของเขาต่อหน้าผู้แทนจากทั่วทั้งจักรวรรดิ มาร์ตินลูเทอร์ถูกเรียกร้องให้ถอนคำพูดและคำสอนของเขาแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้เลือกยืนกรานที่จะไม่ถอนความเชื่อของตนนะครับโดยมีคำกล่าวที่เป็นวลีอันโด่งดังของมาร์ตินลูเทอร์ที่ว่านี่คือจุดยืนของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ซึ่งวาทกรรมนี้ได้สร้างแรงกระตุ้นให้กับกระบวนการปฏิรูปศาสนาในยุโรปและจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าเองก็ตระหนักถึงอันตรายที่ขบวนการนี้จะนำมาสู่ความมั่นคงของจักรวรรดิ ผลของการประชุมสภาที่เมืองสวอมนั้นนะครับจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าได้ประกาศคำสั่ง Edict of Worms ที่ห้ามการเผยแพร่และสอนคำสอนของมาร์ตินลูเทอร์ในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่าคำสั่งนี้กลับไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากขุนน้ำขุนนางดยุคและเจ้าผู้ครองแคว้นในเยอรมนีหลายแห่งสนับสนุนมาร์ตินลูเทอร์ในแง่ของการแยกตัวออกจากอำนาจศาสนจักรที่มักเข้ามาแทรกแซงการปกครองภายในท้องถิ่นของพวกเขา การสนับสนุนนี้ส่งผลให้การปฏิรูปศาสนาได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งเยอรมนีและดินแดนอื่นๆในยุโรปอย่างรวดเร็วจากนั้นความขัดแย้งทางศาสนาก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าได้พยายามรวบรวมกองทัพเพื่อปราบปรามขุนนางดยุคเจ้าผู้ครองแคว้นและกลุ่มชนที่สนับสนุนมาร์ตินลูเทอร์อย่างหนักแต่ด้วยการต้องเผชิญกับสงครามกับฝรั่งเศสและการคุกคามจากจักรวรรดิออตโตมันทำให้จักรพรรดิคาร์ลที่ห้าต้องจัดสรรทรัพยากรและกำลังทหารไปที่สมรภูมิอื่นๆด้วยเช่นกันนั่นก็ทำให้การจัดการกับปัญหาความขัดแย้งทางศาสนาจึงกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้นทุกที ในขณะที่จักรพรรดิคาร์ลที่ห้าต้องรับมือกับการปฏิรูปศาสนาภายในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางความแตกแยกทางความเชื่อของขุนนางและชนชั้นปกครองในเยอรมนีความท้าทายจากภายนอกก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองข้ามไปได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งกับฝรั่งเศสซึ่งเป็นอาณาจักรทรงอำนาจอีกแห่งหนึ่งในยุโรปซึ่งมีฟรองซัวที่หนึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจที่พร้อมจะท้าทายอำนาจของจักรพรรดิทั้งในด้านการทหารและการเมือง ความขัดแย้งระหว่างจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กับฝรั่งเศสเริ่มปะทุขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วนะครับ เมื่อจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าเนี่ยได้รับเลือกเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ กษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศส จริงๆแล้วก็เป็นคู่แข่งในการแย่งชิงตำแหน่งนี้กับจักรพรรดิคาร์ลนั่นเอง นั่นก็เป็นธรรมดาที่ทำให้กษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งที่เสียตำแหน่งดังกล่าวไป นับตั้งแต่นั้นฟรองซัวที่หนึ่งก็มุ่งมั่นที่จะขยายอำนาจของฝรั่งเศสเพื่อทัดทานจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าและจักรวรรดิของพระองค์ การสู้รบกันระหว่างจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และฝรั่งเศสจึงได้เริ่มต้นขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ และก็ครอบคลุมการแย่งชิงดินแดนหลายแห่งทั้งในอิตาลีและยุโรปตอนกลาง สมรภูมิสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของความขัดแย้งครั้งนี้ก็คือสมรภูมิ Battle of Pavia ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ซึ่งจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าและกองทัพของพระองค์ได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่และสามารถจับตัวกษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งได้สำเร็จ ซึ่งนับเป็นการสร้างความอับอายให้แก่ฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก การเจรจาสันติภาพที่ตามมากษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งจำเป็นต้องยอมทำสนธิสัญญามาดริดหรือว่า Treaty of Madrid นะครับ ซึ่งบังคับให้พระองค์เนี่ยสละสิทธิ์ในแคว้นลอมบาร์ด เบอร์กันดี และนาวา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นดินแดนที่ฝรั่งเศสได้พยายามจะยึดครองมาอย่างยาวนาน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งกับตบัดสัตว์และปฏิเสธเงื่อนไขของสนธิสัญญามาดริดในทันทีที่พระองค์ได้รับอิสระ ซึ่งก็ส่งผลให้การต่อสู้ในสงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายต้องดำเนินต่อไป ความขัดแย้งระหว่างจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และฝรั่งเศสได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ โดยมีหลายแคว้นและรัฐต่างๆในยุโรปเข้าร่วมเป็นพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายนะครับ และหนึ่งในพันธมิตรสำคัญของฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาเคลมองที่เจ็ด ซึ่งไม่พอใจกับอำนาจที่เพิ่มขึ้นของจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจของจักรพรรดิในคาบสมุทรอิตาลี ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กองทัพจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่นำโดยทหารรับจ้างได้เข้าโจมตีและปล้นกรุงโรม เหตุการณ์นี้ก็ทำให้พระสันตะปาปาเคลมองที่เจ็ดต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามและร่วมมือกับจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งของตนในกรุงโรมไว้ จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ได้รับชัยชนะทั้งในแง่ของการรักษาอำนาจในคาบสมุทรอิตาลี แต่ทว่าความขัดแย้งระหว่างจักรพรรดิและกษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งนั้นก็ยังไม่จบลงง่ายๆนะครับ ซึ่งต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ความขัดแย้งระหว่างจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และฝรั่งเศสได้กลับมาประทุอีกครั้งหนึ่ง กษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งได้ร่วมมือกับฝ่ายจักรวรรดิออตโตมันในการเผชิญหน้ากับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็ทำให้จักรพรรดิคาร์ลที่ห้าจึงต้องเผชิญกับภัยคุกคามทั้งจากฝรั่งเศสและออตโตมันในเวลาเดียวกันทว่าในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำสนธิสัญญาสงบศึกที่ชื่อว่า Truce of Nice นะครับในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อหยุดการสู้รบไว้ชั่วคราว แม้จะไม่ใช่สันติภาพถาวร แต่สนธิสัญญานี้ก็ช่วยให้จักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า สามารถมุ่งความสนใจไปยังการรักษาความมั่นคงภายในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ได้บ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากความขัดแย้งอย่างหนักหน่วงกับฝรั่งเศสและการทำสงครามหลายครั้งที่เหน็ดเหนื่อยกับกษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่ง จักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายที่เพิ่มขึ้น และปัญหาหลักไม่ได้อยู่แค่เพียงแค่เรื่องของการทหารและดินแดนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการจัดการกับการปฏิรูปศาสนาที่ก่อให้เกิดความแตกแยกภายในจักรวรรดิและแรงกดดันจากขุนนางและผู้ปกครองแคว้นที่ไม่เห็นด้วยกับการรวมอำนาจที่เข้มงวดของจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ซึ่งก็ส่งผลกระทบยาวนานต่อจักรวรรดิ นับตั้งแต่การก่อตั้งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นทางการในยุคของจักรพรรดิออตโตที่หนึ่งหรือว่าจักรพรรดิออตโตมหาราช จักรวรรดิแห่งนี้ก็เผชิญกับการผสมผสานของความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษา วัฒนธรรม และศาสนาที่กว้างใหญ่ ซึ่งทำให้การควบคุมเป็นไปได้ยาก เมื่อจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า พยายามรักษาอำนาจและความเป็นปึกแผ่นของจักรวรรดิ แน่นอนว่าพระองค์ก็ต้องเผชิญหน้ากับขุนนางในเยอรมนีและรัฐอื่นๆที่ไม่เห็นด้วยกับการรวมศูนย์อำนาจและหันไปสนับสนุนการปฏิรูปศาสนา อีกทั้งคำสอนของมาร์ตินลูเทอร์ก็ได้ปลุกระดมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงศาสนาและการเมืองในจักรวรรดิอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคาทอลิกและกลุ่มโปรเตสแตนต์ ซึ่งนั่นก็ก่อให้เกิดปัญหาที่ท้าทายต่อความสามารถในการปกครองของจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า โดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปบรรดาขุนนางหลายต่อหลายคนหันมาเป็นพันธมิตรกับกลุ่มโปรเตสแตนต์มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อขัดขืนการควบคุมจากจักรพรรดิ ในขณะเดียวกันการเผชิญหน้ากับการรุกรานจากจักรวรรดิออตโตมันที่นำโดยสุลต่านสุไลมานที่หนึ่งนั่นก็ทำให้จักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ต้องแบ่งกำลังออกไปเพื่อปกป้องดินแดนในทิศตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับสุลต่านสุไลมานที่หนึ่งนี่นะครับ นอกจากจะเป็นผู้ปกครองที่แข็งแกร่งและมีอำนาจอย่างมากในโลกมุสลิมในขณะนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นพันธมิตรของกษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสในสงครามกับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็ทำให้สถานการณ์ของจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ยิ่งทวีความซับซ้อนและยากต่อการควบคุมเข้าไปอีก สำหรับการปะทะกันระหว่างจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และออตโตมันก็มีหลายสมรภูมินะครับ แต่สมรภูมิที่สำคัญและส่งผลต่อหน้าประวัติศาสตร์มากที่สุดในยุคนั้นก็คือการปิดล้อมกรุงเวียนนาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นเอง ซึ่งในตอนหน้าของซีรีส์ประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ The Chronicles จะนำเสนอเรื่องราวการสู้รบระหว่างจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และจักรวรรดิออตโตมันในสมรภูมิ Siege of Vienna กันนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะครับ ลงคลิปตอนต่อไปเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอน และถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆ อย่างช่อง The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ ทุกไลค์และทุกคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับสำหรับการทำคลิปต่อๆไปของช่อง The Chronicles ขอขอบคุณ Super Thanks และการสมัครเป็นสมาชิกของช่องทุกๆคนเลยนะครับที่สนับสนุนเข้ามา นอกจากจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วนะครับ ก็ยังเป็นปัจจัยในการพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ใหม่ๆของช่อง The Chronicles ให้ได้รับชมกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.